ก็กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะน้องทุกคนนะผมเหมือนเดิมนะผมไล่อัดคลิปวิดีโอแบ่งปันพระเครื่องนะผมพี่น้าคนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผมชอบคนไหนก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะครับ วันนี้ก็มีมาแบ่งปันนิดหน่อยนะครับหลากหลายสายนะครับก็พระดีพุทธคุณดีราคาเบาๆมาแบ่งปันเช่นเดิมนะผมพี่น้าคนไหนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม ครับโอเคผมมาเริ่มเพียงแรกเลยนะผม เป็นพระปิดตา ย้อนยุคนะผมเนี่ยครับ เนื้อผงเกสรนะผมเนี่ยหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะผมเนี่ยกรุงเทพนะผม เนี่ยครับ เป็นย้อนยุคที่ระลึก108 ปีนะครับเนี่ยวันมรณภาพหลวงพ่อนะผมเนี่ย5 มีนาปี 38นะผม เนี่ยเนื้อผงเกสรนะผมเนี่ยผสมผงมวลสารเก่านะผมเนี่ยที่ทันหลวงพ่อนะผมเนี่ย ผสมเกสาเท่าอัฐินะผมเนี่ยพิธีปลุกเสกใหญ่นะผมเนี่ยเกจิ108 รูปนะผมเข้าไปอ่านประวัติดูนะผมเนี่ยเนื้อมวลสารแห้งนะผมเนี่ยขึ้นไขว่าน เนี่ยเนื้อไขมวลสารที่สวยนะผมเนี่ยครับ เนี่ยพี่นักคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ยหลังก็ยันนะนะผมเนี่ย หลวงปู่โต๊ะนะผมวัดประดู่ชิมพีนะผม เนี่ยที่ระลึกเนี่ย108 ปี 5 มีนาปี 38นะผมเนี่ยพิธีปลุกเสกใหญ่นะผมเนี่ยสายลูกศิษย์ลูกหาจะรู้จักกันดีนะผม เนี่ย อันนี้ก็ เกจิร่วมฐานที่ปลุกเสกถึง108 รูปเลยนะผมเนี่ยครับ เนี่ยเป็นพิมพ์เล็กนะผมเนี่ยพี่นักคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ยเข้าไปอ่านประวัติดูนะผม เนี่ย สมผงมวลสารเก่านะครับที่ทันหลวงพ่อนะผม เนี่ย ตรงนี้ก็แบ่งปันที่250 บาทพร้อมส่งนะผมเนี่ยพระดีพุทธคุณดีราคาเบาๆมาแบ่งปันนะผม เนี่ยพี่นักคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ยปี 38นะครับก็ถือว่าเป็นปีลึกอยู่นะผม เนี่ย เข้าไปอ่านประวัติดูนะครับเนี่ยรุ่นที่ระลึก108 ปีนะผมเนี่ย ปี 38นะครับ เนี่ย250 บาทพร้อมส่งครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับ เป็นพระผงปิดตานะผมเนี่ยหลวงปู่เกิดนะผม เนี่ยเป็นย้อนยุคนะผมวัดมะเดื่อนะครับจังหวัดนนทบุรีนะผม เนี่ยนี่ก็ออกปี 36นะผมเนี่ยถือว่าเป็นปีลึกนะผมเนี่ย รุ่นผสม เนี่ย ผสมชนวนมวลสารแร่บางไผ่นะผมเนี่ย ปลดหนี้มีสุขนะผมเนี่ย หลวงปู่เกิดนะผมเนี่ยเข้าไปอ่านประวัติด้วยนะผมเนี่ยสมทบทุนซื้อที่ดินถวายวัด มะเดื่อนะผมเนี่ย หลวงปู่เกิดนี่ท่านก็เป็นเกจิ ยุคเก่านะผมเนี่ย ยุคเดียวกับหลวงปู่จันทร์วัดโมลีนะผมเนี่ยที่สร้างพระปิดตานะแร่บางไผ่ที่โด่งดังนะผม เนี่ยที่สายลูกศิษย์ลูกหาจะรู้จักกันดีนะผม เนี่ยเป็น วัดมะเดื่อกับวัดโมลีนี่ก็อยู่ใกล้ๆกันนะผมเนี่ย เปรียบเสมือนวัดพี่วัดน้องนะผมเนี่ยท่านทั้งสองก็มีความใกล้ชิดสนิทสนมกันนะผมเนี่ยหลวงปู่เกิดกับ หลวงปู่จันทร์วัดโมลีนะผมเนี่ย ที่สายลูกศิษย์ลูกหาจะรู้จักกันดีนะผม เนี่ยเหมือนเป็นวัดที่วัดน้องนะครับ อันนี้ก็ ลูกศิษย์นะผมเนี่ยได้สร้างนะผมเนี่ยได้ เนี่ยนำแร่บางไผ่มาผสมนะผมเนี่ยเป็นมวลสารนะผมเนี่ยเข้าไปอ่านประวัติดูนะผมพี่น้าคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นแร่บางไผ่นะผมเนี่ยครับ เนี่ย เนื้อมวลสารแห้งสวยมากนะผมเนี่ยพระปิดตานะผม เนี่ยผง เนี่ยขาวนวลมากนะผมเนี่ย เป็นพิมพ์คล้ายหลวงปู่จันทร์นะผมเนี่ย พี่น้าคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ยอันนี้เป็นเนื้อผงนะครับเป็นย้อนยุคหลวงปู่เกิดนะผมเนี่ย เนื้อผงมวลสารแห้งเก่าสวยมากนะผม เนี่ยด้านหน้านี่ก็จะโรยด้วยแร่บางไผ่นะผมเนี่ยพี่น้าคนไหนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม เนี่ย เข้าไปอ่านประวัติดูนะผม เนี่ยเป็นองค์เล็กนะครับสวยมากนะพร้อมกล่องเดิมๆจากวัดนะผม เนี่ยสายลูกศิษย์ลูกหาก็เช่าหากันแพงอยู่นะครับ เนี่ยผมได้มาไม่แพงก็แบ่งปันนะผม เนี่ยพี่น้าคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ยองค์นี้ก็แบ่งปันที่250 บาทพร้อมส่งนะผม เนี่ยพระดีพุทธคุณดีราคาเบาๆมาแบ่งปันนะผมเนี่ยปี36นะพี่น้าคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับพระผงปิดตาอีกรุ่นหนึ่งนะผมเนี่ยของหลวง เนี่ย ปู่เกิดเหมือนกันนะผมเนี่ยวัดมะเดื่อจังหวัดนนทบุรีนะผม อันนี้เป็นรุ่น เนี่ยประสบลาภนะป่าไพลีนะผมเนี่ย นี่ก็ออกปี35นะผมเนี่ยผมเข้าอ่านประวัติคร่าวๆนะผมเนี่ยสร้างด้วย เนี่ยพระครู เนี่ย สายเป็นลูกศิษย์นะผมเนี่ย พระครูอุทุมพรกิติคุณนะผม เนี่ยด้วยความมีน้ำใจนะผมเนี่ยเมตตานะผมเนี่ย ปิดตาหลวงปู่เกิดนะผม เนี่ยวัดมะเดื่อนะครับ เนี่ยเป็นรุ่นประสบลาภป่าไพลีนะผมนี่ก็เนื้อหามวลสารสวยมากนะผมเนี่ยผสมผงมวลสารแร่บางไผ่เหมือนกันนะผม เนี่ยพี่น้าคนไหนใจสายใครก็ไลน์คลิปรูปมาสอบถามได้นะผม เนี่ยเข้าไปอ่านประวัติดูนะผม เนี่ยปี35นะผมองค์นี้ก็แบ่งปันที่230 บาทพร้อมส่งนะผมเนี่ยพี่น้าคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ยรุ่นประสบลาภป่าไพลีนะครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับ130 บาทพร้อมส่งครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับ เป็นพระผงปิดตาเนี่ยชุด5องค์นี้นะผมเป็นพระผงปิดตามหาลาภนะผมเนี่ยวัดอมรวดีนะผมเนี่ยจังหวัดสมุทรสงครามนะผม เนี่ยรุ่นเงินล้านนะผมเนี่ยออกปี34นะผมเนี่ยอนุสรณ์แด่ ผู้ บริจาคทรัพย์สร้าง เนี่ย งานปิดฝังลูกนิมิตนะผมเนี่ยที่วัดนะผมเนี่ยเนื้อผงพุทธคุณนะเป็นชุด5องค์นี้นะผมเนี่ยพร้อมกล่องเดิมจากวัดนะผม เนี่ยสวยๆเลยนะผมเนี่ยครับ เนี่ยเนื้อหาผงมวลสารสวยมากนะผมเนี่ยครับ เนี่ยดูนะครับเนี่ย เก่าเลยนะผมเนี่ยมวลสารนะผม เนี่ย พี่น้าคนไหนใจสายใครก็ไลน์คลิปรูปมาสอบถามได้นะผม เนี่ยเข้าไปอ่านประวัตินะผมสายลูกศิษย์ลูกหาน่าจะรู้จักกันดีนะผม เนี่ยออกปี34นะผมเนี่ย เนื้อหามวลสารพิมพ์คมชัดลึกสวยมากนะผม เนี่ย นี่เป็นพิมพ์ใหญ่ห้าเหลี่ยมนะผมเนี่ย วัด เนี่ยอมรวดีนะผมเนี่ยอัมพวานะครับเนี่ย ปี34นะผม เนี่ยรุ่นเงินล้านนะผมพี่น้าคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ยด้านหลังก็คล้ายๆกันนะผมเหมือนกันนะผมแต่เป็นคนละพิมพ์นะผม เนี่ยพี่น้าคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ยเป็นชุดกล่องนี้นะผม5องค์นะผม เนี่ยสวยๆนะครับ เนี่ยชุดนี้ก็แบ่งปันที่230 บาทพร้อมส่งนะผม เนี่ยพระดีพุทธคุณดีราคาเบาๆมาแบ่งปันนะผม เนี่ยพี่นะคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ย ครับปี34นะผมเนี่ย ครับ230 บาทพร้อมส่งครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับด้านหลังก็เหมือนเดิมนะผมพี่ๆนะคนไหนใจสายใครก็ไลน์คลิปลูกมาสอบถามได้นะผมแบ่งปันองค์นะครับเข้ามาต่อรองสอบถามได้นะผมเจ้าหลายองค์ก็ลดให้ได้นะผม ครับโอเคผมก็ฝากพี่นะคนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผมช่องไหนก็ไลน์คลิปลูกมาสอบถามได้นะครับโอเคครับผมครับผม